สวัสดีครับพี่น้อง จะก็เห็นน้องสาวก็เฮ็ดหยังยามมาเลี้ยงกันพี่น้องเลยย่างไปเบิ่งก่อนคนขยัน อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้นะ
นั่งเบิ่ง
อันนี้หาจอบแต่คอมเมนต์
บ่บ่ได้ปันหายปานนั้นดอก
<laughs> ไปไปพี่น้องเฮาไปเบิ่ง
คุยกับผู้บ่าวผู้แพ้วข่อยแล้วเนาะ
เออพิษกับบ้าเกาหลี
แม่น
<laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่ง
ต้องทำใจเด้อพ่อใหญ่เพชรเจ้าข่อยสิมีผู้บ่าวใหม่
อืม เออเอา มาเบิ่งกันน้องสาวข่อยพี่น้องคนขยันจักเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดไม่เฮ็ดงุ่มๆอยู่ เฮ็ดหยังล่ะ
ปลูกมะเขือ
อืมปลูกพริกพี่น้อง โอ้เออแล้วอยู่ของเจ้าเนี่ยโอ้ มันกาหน้าเบิ่งเนาะ เจ้าปูยังก็หลายเห็นตัวท้ายคลิปบักหลายแปลง
หลายผักอยู่ได้
อืมพี่น้องโอ้เพิ่นก็เฮ็ดขุดขุมแต่ว่าใครอยู่ช่วงนี้ดินมันอันนั้นเนาะ
ข่อยเอาออกมาจากอันโต๊ะกับเขานะพี่น้อง
อืม
มันค่าโต๊ะกับเขานะ
ตายบ่ต้น
บ่ตายดอกเขารูดน้ำมันนะ
อืมโอ้เพิ่นไปเอาขี้งัวมาใส่ได้ทั้งกล่องเพิ่นน่ะพี่น้องทั้งหลังเพิ่นน่ะนะ
ขี้งัวอันนั้นน่ะเด้
อืมโยนทาง
ทางเขาฮะ กองบักใหญ่พวกเอามาเป็นคู่
<laughs> เอามาเป็นคู่เลยพี่น้อง <laughs> คนทั้งมวลอ่าทั้งมวลหลานก็เฮ็ดหยังครับ สันสันเด้อพี่น้องมารอบนี้เนี่ยสันคือจืออยู่ เป็นผู้สาวก็ลดหุ่นนะเด้อ <laughs> ผู้สาวยังสันคือจืออยู่
เฮ็ดได้เนาะเอ้ยผู้ชาย
อืมเนาะ
เอามาเด้ เก็บออกมา เอาถิ่มลงนี่
อันเป็นผู้ชายเนี่ยโอ้รอนะหลานข่อย
ไม่ใช่ละต้นมันนะ
มาพี่น้องเบิ่งน้องเห็นน้องข่อยปลูกอันนี้ก็ นี่ขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อขี้เดียดก็ขอโทษขออภัย
ไปจะบอกต้นเดียว
แนวเฮ็ดให้มันงามแต่เขาเจ้าว่ากันใส่หลายๆมันก็ตายเด้อขี้งัวน่ะมัน
บอกแม่ทางสั่งสายอี
เป็นหยังบ่พอได้ยินเพิ่นว่านะ
จะผักสายทางสั่งสายนางอันนี้
ต้นบักพริก อันเพิ่นไปหาเก็บเอาต้นบักพริกซุมมันอยู่ใต้เถียงนาเนี่ยมันขึ้นเองเด้อยู่ใต้หม่องโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันขึ้นเองตามธรรมชาตินะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมาหาขุดมา เอามาปลูก เอาไปเก็บเอาหยังอีกวันนี้
ผักตั้งซ้ายจริงมันเอามาจูดถิ่มที่ได้ดิ
โอ้ เอาปลูกได้อีกทีละ
โอ้ได้เนาะ
อืมเดี๋ยวเราตัดเอาแตะปลายมันเฮ็ดกินเนาะ
อืม
อืม
เนื้อหมูอย่าบอกนะเข้าช่องฟิตแต่บ่หา
ช่องฟิตนะ
เออ
โอ้แช่เย็นแป๊บเดียวแช่น้ำ
นี่เครื่องในไก่ได้สู
อืม
ทิ้งเอาเครื่องในไก่มาแส่ล่ะ
อืมพี่น้อง
ฮะ อู้ยัง
อันนี้ต้นพริกมาเลยทีละเลี้ยงกันเนี่ย
ต้นมะเขือเด้
เอออันนี้ต้นพริก อืมอันนี้
เออต้นมะเขือต้นมะ
มีว่าอันนั้นหน่วยแล้วอ้นอันต้นนี่เนาะ
อ้าวพร้อมเก็บยังวะ
อืม โอ้กินแห้งคือกันเด้เนาะอันขี้งัวเพิ่นอะไรมันถึงน้ำ เอ้าจะว่ามันดีรอดเวลาอันซุมเจ้าสักเนี่ย
รอดเขาเคยปลูกอยู่
อืม
มันไม่ได้ปลูกง่ายไม่เหรอ
อืม
ไปหัวละพาน พุดน้ำมัน
โอ้อันนั้นต้นบักฮุงโอ้ยลืมสังเกตต้นบักฮุงอัน พี่ชายอยู่หน้าบ้านเพิ่นเอาให้ข่อยพี่น้อง เพิ่นว่าเพชรเอาไปปลูกนะแต่ข่อยยามันตายก็เลยเอาเอาไว้เทิงเฮียนก่อนน้องข่อยมาเพิ่นเลยเอาลงมาปลูกแม่นบ่ล่ะสองต้นนั่นเนาะ
พอที่แล้วปลูกให้
อืมอ้ายอยู่หน้าเฮียนเนาะเดี๋ยวเอาให้อ้ายนะ
แล้วก็ให้น้อยเนาะ
แล้ว <laughs> บอกว่าหมายว่ามันมันเหลียปลูกล่าว่ายังไงซะ
บอก
เออแล้วอาจจะซื้อมันเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์เด้อ เออแล้วว่าเพชรเพชรเอานี้ไปปลูกหน่อยพี่เอาให้ไปแล้ว นั่นพี่เอ็นพี่
โอ้ยอยากได้ลาย
เออเฮียนเราอยู่หน้าบ้านบ่าวเพชรนี่แหละ
แม่จะหาหกต้นเนาะ
อืม แล้วเอาหยังให้ตลอดจ้ะเรื่องปฏิทินหยังเนี่ยเราได้มาแล้วก็มาให้
อืม
อืม
แล้วก็ดีปะนั่นตัว
ดีแต่เราบ่ค่อยได้อยู่บ้านดอกเพิ่นเฮ็ดงานบริษัท ยามมื้อแลงยังเห็นเพิ่น อ้าวพี่น้องมื้อนี้ขอบอกขอบใจเด้อน้องสาวข่อยมาปลูกอันนี้ให้พี่น้อง
ปลูกแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าข่อยบ่ได้บอกอันน้องข่อยปลูกเด้อพี่น้องน้องข่อยเราคนขยันแล้วหาแนวเฮ็ด <laughs> เอ้า บัดนี้ ขยะเอาจูดข้างใดนอนเปียกเนาะล่ะเนาะ ขยะจูดไว้เนาะ
บ่ได้ คอยจูดมื้อเช้านี่มันยังบ่ลุก
เออมันต้องอันนั้นก่อน ว่าอ่านให้บ่ พาบ่เคลียร์คืนนี่ได้หลายผู้ใดไปใส่หมดแล้วนี่ โอ้บ่เคลียร์เลี้ยงนะ
พุดมาในเด้อคอยบ่อยู่ก็ได้
เออ เพิ่นมาอยู่นำก็เพราะเขาได้ถ่ายคลิปนำเพิ่นพี่น้อง พี่น้องเขานึกว่าเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นไปเอามาอีกแล้ว มันขึ้นเองตามธรรมชาติน้องมันก็เก็บรวบรวมไปปลูกใส่กัน
อากาศแบบนี้ก็ดีกันแน่นอนบอก
หลานสาวข่อย อ้าวมันยังอีกเนาะวันนี้ ต้นยังอีหล่าวันนี้
ต้นมะขาม
เออเอาพี่น้อง
ปลูกให้คนเก่งขานพี่น้องเอ้ย
ปลูก <laughs> คนเก่งกรรมด้วยคนที่จมใหม่
ให้คนเก่งขาน
เออมันก็มีความหมายของมันนะแต่ละต้นเนาะ ถ้าต้นมะยมก็ให้เขาอะไร ให้คนนิยมชมชอบเนาะ
นิยมชมชอบนะ
เออถ้าต้นขามก็ให้คน
ต้นขนุนไงคนนุ่นหน้านุ่นหลัง
ใช้ต้นมังมีอะมีแล้วบ่
เออมันมีความหมายหมดเนาะ
โอ้ย เอามาเขาสิไปปลูกให้นี่ปะ
ถ้าต้นกล้วยล่ะม่อน
ต้นกล้วยฮะ
อะไรก็ให้เป็นเรื่องกล้วยๆเนาะ
<laughs>
<laughs> เอาโอเคพี่น้อง
อันนะ คือบ่อันนะเนาะ
ฮะ
นี่เด้ต้นนี่ต้นมะกอกเอาออกมา
ต้นยังล่ะ ต้นยังล่ะอันนั้นน่ะโอ้ต้นลำไย
บ่ได้แม่นได้
ต้นยังอ่อน เออ <laughs>
ต้นมะกอกไว้กินยอดมันนี่
โอ้ยพี่น้องเลย <laughs> ก็ว่ามันตายตั้งแต่ตอนเขาลงมา
มีหักแล้วเด้หักนะ
มีอยู่คำหนึ่ง มีอยู่สี่ห้าเซน คลิปนี้ก็เป็นคลิปกิจกรรมยามแลงนะพี่น้องเด้อ น้องสาวข่อยแล้วหาปลูกยังให้ นี่เรียกไอ้ดังไฟติลูกละ
ไง
อืมอืม นางไฟหน้าก็ซื้ออันนั้นมาไว้ให้แล้วก็แต่ว่าใส่เป็นน้ำมันนะยุบนิดเดียวพอเอามาแปะแปะใส่ทานแล้วก็จุดบึ้มรถเนาะสบาย
นั่นมันบ่ได้ขึ้นเด้มันขึ้นบ่ได้เด้
ดีก็เฮาอันใส่ทานโอใส่ไม้อ้อยนั่นติด อันนั้นมันต้นบะกอกขึ้นเดือต้นนั่นน่ะ ต้นบะกอกต้นมะขาม ต้นมะกอกเนี่ยก็ให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นในมะกอกเด้อพี่น้อง แม่นบ่ความหมายเนาะ
เห็นว่า
อืม บ่แม่นมีหยังก็หล่อนหมอกกอกบ่แม่นเด้เนาะ <laughs> อย่าไปซื้อว่าแบบนั้น <laughs> ไอ้ซื้อว่าต้องมีจิตใจแข็งแกร่งคือต้นมะกอก ห้ามไปแปลว่ามีอะไรก็ให้มันหล่อนหมอกกอกบ่แม่นเด้ <laughs> เออเออแดงน้อยเขาไปใส่คือบ่เห็นมัน โอ้ไอ้ว่าแดงน้อยไอ้ไปใส่อ้นตัวเห็นยัง เอามือตัวเห็นมังแดงน้อยเอา ก้มลง <laughs> คนว่าไปใส่ โอ้ยได้บงนอนดีแท้พี่น้องมึงดู อืม อืมปาเถอะ อ่านคนลูกสาวก็ตื่นแล้วพี่น้องได้ยินเสียง นอนรัดแดงโอ้ยบ่นอน คืนนี้ทั้งคืนน่ะ
โอ้ยบรัดแดงแล้วมันนอนไปเฮิงเลย
อืม ได้ต้นพริกไปอีกเนาะพี่น้อง อันน้องมาอยู่น้ำข้อยก็ว่ามันก็ดีดีคือกันพี่น้อง ว่าเพียก็ได้ ถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้พี่น้องเบิ่งชีวิตประจำวัน
ดีใจ น้องมาอยู่นำ ยิ้มหน้าบ้าน
เอา
อืม
เอา
คนของใจ
อืมเอา
คนของใจ
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิเว้าล่ะ อันคุณม่วนเฮ็ดหยังครับ
โอ้สิพัดพักนี่แหละ
อ่า
ผักคะน้านี่แหละ
อืมแต่ว่า ความหมายบ่าวเพชรว่าดีเนี่ยคือว่าบ่าวเพชรก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็ได้เห็นทั้งน้องทั้งใหญ่ทั้งหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ม่วนพี่น้อง
ผ่านพุดไว้อยู่บ่
หืม
บ่ในเฮือนก็มีบ่ต้องขุด ตู้ก็มี
อ่า มันขึ้นฮอดสวนผักวันนี้เนาะเพิ่นมาหลายมื้อแล้ว
จะใหญ่สำได้ละพัวก็บ่ถ่ายให้เบิ่ง
เออเพิ่นก็เลยมาปลูกนั่นปลูกนี่ว่า คือสิขึ้นฮอดสวนผักเพิ่น สวนผักหัวก็ปลูกได้จักมื้อเองเนาะเนาะ
โอ้มันอันนั้นได้มันใหญ่ไวได้
อืม
จักเพิ่นก็บ่ถ่ายคลิปให้เบิ่งในสวนผักโอ้ยบ่แล้วก็โทรบอกกันเด้อไปถ่ายคลิปผักให้เบิ่ง
<laughs> เออขึ้นฮอดบ่ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์หยังทางพุ่นมื้อนี้ อ้ายก็เบิ่งคลิปอีแม่หัวก็แล้ว แต่นานแล้วเมื่อคืนเราขึ้นมากินดึกๆเลยเราเมื่อคืน มีความสุขแล้วลูกก็
บ่แบ่งบ่มื้อไหน
เหงามันก็ ตื่นยามใดมันก็ตื่นคือบ่าวเพชรเนาะ
บ่แบ่งบ่
ตอนน้องมนต์บ่อยู่เขาก็ ห้าหกทุ่มเขาอยากเขาก็ตื่นเฮ็ดกินคือกัน โอเค พี่น้องเอา
สิเฮ็ดหยังกินนี่
สำหรับคลิปนี้คำขึ้นนี่ก็คำขึ้นนี่ว่านั่น
เขากับผัดหมูผัดผัก
สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ลาไปก่อนนะพี่น้องคลิปนี้ขอกันทายเบิ่งน้องเฮ็ดสวนผักคุยกัน แล้วคิดฮอดสวนผักแล้วเราก็เลยมาพาปลูกต้นพริกปลูกหยัง <laughs>
เขาจะปลูก
อืมเอาอีกแล้วต้นนี้ก่อนต้นหอม
ต้นผักบัว
<laughs> ต้นมะบัว เออชวนหลานก่อนทีหนึ่งเขานั่นแหละ ดังไฟแนวกิน จิบง่ายปันยังบันอืม เอาน้ำมนต์ล่าวันนี้ลิลี่เอาโอเคจ้าเว้ย
คือทำพอม
<laughs> เอาเออว่าเป็นหยัง ครับพี่น้อง เอาพี่น้อง เบิ่งหน้าคนบ่ให้ก่อน
ซื้อนะซื้อในปลาหอมปอม
เอาละ ล่าคลิปอะไรนี่แหละ
ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย
อ่าครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องครับ